They call Ovata Patimokkha. That uh, Ovata Patimokkha, I I explained uh, yesterday in, in the class. Probably you're not in the class. Um, that is the main point of the Buddhism. Uh, mm, every Buddha have to uh, teach one time in his life. Our Buddha happen here to give the sermon of that uh, Sangha. อ่าไหว้พระกล่าวคำถวายแล้วก็อานาเวียนเทียนครับผม
ขอโอกาสหลวงพ่อครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ ขอความเจริญในธรรมได้นำเกิดขึ้นในกลางดวงจิตของกัลยาณมิตรญาติธรรมกลุ่มสามัคคีธรรมทั้งหลาย บัดนี้เราอยากใบ้ยังพระบทพระบาทพระธาตุพระธรรมพุทธปฏิมาองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยในทุกๆพระองค์ที่สถิตอยู่ในพุทธสถานและในวัดเวรุวันแห่งนี้ขอให้เราท่านทั้งหลายทำจิตใสทำใจผ่องมองไปตรงด้านหน้า ตรงนี้เป็นที่สำคัญเมื่อองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงแสดงโอวาทปาฏิโมกข์อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ดังนั้น เมื่อเราตามรอยบาทพระศาสดาแล้วทำจิตใสทำใจผ่องมองที่ ปัญญา Phra Panja ธิคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ใจดีคือพระพุทธ ใจบริสุทธิ์คือพระธรรม ใจงามคือพระสงฆ์ พระพุทธนำพระธรรมชี้ พระสงฆ์เป็นดั่งแผนที่ตัวเราทำแต่ความดีบัดนี้พร้อมใจกันกราบ พุทธปูชา มหาเตชะวันโต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนมัสการ สักการะ พระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าปรารถนา เดชเดชะ พลังบุญ หนุนกายธาตุ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย พ้นทุกข์หมดโศก พ้นโรคหมดภัย สุขกายสบายใจ ธรรมปูชา มหาปัญญาวโห ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนมัสการสักการะ พระธรรมเจ้า ข้าพเจ้าปรารถนา สติปัญญา ได้รู้ธรรม ได้ฟังธรรม ได้เห็นธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้า สังฆปูชา มหาโภควโห ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนมัสการ สักการะ พระสังฆเจ้า ข้าพเจ้าปรารถนา อริยทรัพย์ โภคทรัพย์ อันนับมิได้ จากทิศทั้งสี่ จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงทุกเมื่อเทอญ เราพร้อมน้อมกายใจให้ดีเราทำหน้าที่ได้ถูกต้อง สติก็ไม่ให้พร่อง ความมัวหมองก็ไม่ให้มีบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กล่าวคำบูชาสถานที่ตรงนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิ พันเตภควา มัง เวรุวะนัง ตะรินทะ กะนิวาปัง ทินนังรัญญา ทิมพิสาเรนะ พุทธศาสเน ปัทมสังฆรามะ ภูตัง ยัตถาหะโตมหิ อิทะโข ปนะภควา เปตานะ มนุกัมปายะ ติโรกุฏ ติโรกุฏฐสตัง กะทิตัง อัคคสาวกายุคัง สัทธัง มาคะปุณณะ นิยัญจา อัฏฐะ เตระสานัง ขีนาสวะ สหัสสานัง มหาสันติ ตาเตนะ โอวาทปาติโมกขัง อุทิถังสาธุโนพันเต อิเมหิสการเรหิ อภิปูชยามิ สวากขตัญจา นามามิไมหัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า ได้มาถึงแล้ว เวรุวนาราม สวนไม้ไผ่ ซึ่งพระเจ้าพิมพิสาร จอมราชาของชาวมคธ ได้ถวายเป็น ปฐมสังฆาราม ในพระพุทธศาสนา ก็แล ณสถานที่นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงแสดง โอวาทปาฏิโมกข์ ในวันมาฆบูชา จตุรงคสันนิบาต ท่ามกลางหมู่แห่งพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ทรงประกาศ หลักธรรมแก่พุทธบริษัท ให้ได้ดวงตาเห็นธรรม และได้ให้การบวช ด้วยวิธี เอหิภิกขุอุปสัมปทา แก่อัครสาวก พร้อมด้วยแผ่ส่วนบุญ แก่เปตชน ในการครั้งนั้น ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าขอบูชาโดยยิ่ง โดยเครื่องสักการะเหล่านี้ และขอน้อมระลึกถึง พระธรรมที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิต แห่งกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำบำเพ็ญ ในครั้งนี้ ขอตั้งจิตอุทิศผล กุศลนี้แผ่ให้ไพศาล หาประมาณมิได้ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่จำเพาะเจาะจง กุศลผลบุญนี้ ขอเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยนำส่ง ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย บิดามารดา ญาติทุกคน ผู้มีพระคุณทุกท่าน ให้ได้รับความสุข ความเจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัย สุขกายสบายใจ ข้าพเจ้าทั้งหลาย จักได้น้อม ยังหลักของ โอวาทปาฏิโมกข์ เว้นการทำชั่ว กระทำความดี ทำจิตให้ผ่องใส ไม่กล่าวร้าย ไม่ให้ร้าย มีขันติ ความอดทน ความอดกลั้น เป็นเครื่องประดับ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงทุกเมื่อ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปรารถนาแล้ว ด้วยเดชแห่งบุญ จงพลันสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ จงทุกประการเทอญ ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ใช้โอกาสนี้มองตรงด้านหน้า เจริญจิตภาวนาบุญตาเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตา บุญฟังเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางจิตใจ หัวใจของพระผู้พระศาสนาของเราพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงมอบเป็นมรดก ตกทอดให้กับพวกเราทุกท่าน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปี นับเวลานี้สุนัขขตังนักขัตฤกษ์ที่ดี สุมังคลังคือความเป็นมงคลยิ่ง ที่เราจะได้น้อมนำเอายังหลักพระโอวาทปาฏิโมกข์ ซึ่งพระองค์เสมือนหนึ่งเป็นหลักของการประกาศเผยแผ่พระศาสนา กองทัพธรรมด้วยพระอรหันตสาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เมื่อรับเอา Phra Panja แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นขีปนาวุธทางปัญญา และจาริกไปยังทิศทั้งสี่ จวบจนถึงพวกเราท่านทั้งหลาย ล้วนแต่ได้รับพลังแห่งการประกาศพระศาสนานับตั้งแต่วันขึ้นสิบห้าค่ำ มาฆปุณณมีก่อนพุทธศก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อพวกเราทุกท่านได้พิจารณาหลักนี้แล้ว จึงเป็นบุญนำพา วาสนานำส่ง ให้พวกเราได้รงดำรงสติตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ ธรรมะใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ขอพระสัทธรรมนั้นจงบังเกิดขึ้นในกลางดวงจิตของกัลยาณมิตรทุกท่าน ณ บัดนี้ สา ธุ สาธุ สาธุ ขออนุโมทนาในทุกดวงจิตที่เป็นสมาธินักปราชญ์ท่านกล่าวว่า จิตทุกดวงที่เป็นสมาธิแม้เวลาอันสั้นเท่าช้างกระพริบหู งูแลบลิ้นไก่ก้มจิกกินน้ำเป็นพลังมหาศาลได้บัดนี้เราท่านทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันได้แผ่เมตตานอกจากได้น้อมระลึกนึกถึงคุณขององค์พระรัตนตรัยทั้งสามแล้ว สิ่งที่เรามายังเมืองราชคฤห์แคว้นมคธแห่งนี้ พระเจ้าพิมพิสารมหาราชาผู้ที่เป็นเจ้าของผืนแผ่นดินตรงนี้ได้ยกวัด เวรุวันถวายเป็นปฐมสังฆารามแต่ท่านก็จะเห็นว่าถ้าเราศึกษาเข้าไปท่านก็มีวิบากกรรมเพราะท้ายที่สุดท่านก็เสียชีวิต ด้วยลูกของท่านคือพระเจ้าอชาตศัตรู ผู้ตัดลมหายใจสุดท้ายของพระองค์ดังนั้นจะทำให้เราเห็นในเรื่องนี้ว่า ความชั่วกับความดีนั้น แม้นว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้มีบุญได้ถวายวัดแรกในพระพุทธศาสนา และได้ทำตามพุทธสัญญาก็คือก่อนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าจะได้ตรัสรู้นั้นพระเจ้าพิมพิสารเมื่อได้เจอพระเจ้าพระพุทธเจ้าก็ได้อาราธนาไว้เพราะฉะนั้นพระองค์ก็จง มา ตามคำสัญญาตรงนี้ได้เข้าใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ฟังธรรมแต่ท้ายที่สุดความชั่วที่เคยทำไว้เนื่องจากผลแห่งกรรมการฆ่าบิดาปิตุฆาตนั้นก็มาถึงท่านในวันหนึ่งเหมือนกันดังนั้นพระองค์จึงแยกคำสอนเป็นสองบทสัพพะปปัสสะอาการนังคือเว้นจากการทำความชั่วทั้งปวงกุศลสูสัมปทาคือทำกุศลให้ถึงพร้อม เราเว้นชั่ว แต่ไม่ทำดีก็ไม่มีประโยชน์เราทำความชั่วด้วยทำความดีด้วยก็ยังไม่ถึงพร้อมเพราะฉะนั้นต้องทำให้ทั้งละชั่วและประพฤติชอบประกอบดีมีจิตใจที่เบิกบานขอพวกเราทุกท่านได้แผ่เมตตา <coughs> สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอัพยาปัชชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงเป็นสุขรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด เอาขอเข้ามาพระรัตนตรัยวันตาพร้อมกันเลยเนาะ วันทามิโพธังสัพพเมโทสังฆมาทะเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโทสังฆมาทะเมพันเตวันทามิสังฆัง เมโทสังฆมาทะเมพันเตวันทามิคารุอุปัชฌาจาริเยสัพพเมโทสังฆมาทะเมพันเตวันทามิกัมมัฏ สัพพเมโทสังฆมาทะเมพันเตวันทามิอาราเมพัทธสีมายังสัพพเมโทสังฆมาทะเมพันเตวันทามิเจติยังสัพพังสัพพทาเนโสปฏิทิตาสารีราธาตุมหาโพธิงพุทธารูปังสการังสัทธานาคโรเกเทวโรเกพรหมโลเกชัมพูทิเปลังกาทิเปสาลีลาธาตุโยเกสาธาตุโยอรหันตธาตุโยเจติยังคันธกุจินจตุราสิติสหัสเสธรรมขันเทสัพเพสังขารเจติยังอหังวันทามิสัพพโส วันทามิพันเตสัพพมาปราทังคัมมาทะเมพันเตมยากตังบุญยังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังบุญยังไมหังตาทะพังสาธุสาธุอนุโมทา
โอ้ใจเต็มเต็มที่แล้วครับเขา ขอยกยอดไปเวียนเทียนวันอื่นเนาะเอาไผ่มีดอกไม้อย่างจะบูชาก็ถวายเลยครับ ก็ จะถ่ายรูปก็ก็เชิญครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยก็ขอเชิญขึ้นรถเลยเหรอครับ อ่า อ่า อ่าเสร็จเรียบร้อยอ่าเชิญ